สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับประจำวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นะครับคู่แรกนั้นเป็นวัชรชัยแดงเขาทราย วันนี้พบกับทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองที่น้ำหนัก 135 ปอนด์ ส่วนคู่ที่ 2 นั้นเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ระหว่างเจ้าปฏักหินปากบางค้าข้าวเจ้าของแชมป์วันนี้พบกับผู้ท้าชิงสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ น้ำหนัก 112 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นยอดขุนทัพสก.สุไหงยิม วันนี้พบกับทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์หรือเจ้าเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์ที่น้ำหนัก 142 ปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยอินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วันนี้พบกับทางด้านกฤษณชัยบัวจักรวุฒิหรือเจ้ากฤษณชัยสรจริน ที่หนัก 116 ปอนด์เป็นคู่ปิดท้ายรายการวันนี้ มาดูราคาเรทนะครับราคาเรทเมื่อเช้าเนี่ยเปิดมาที่วัชรชัยเป็นต่อ 19 ปฏักหิน 19 ยอดขุนทัพ 11-8 และกฤษณชัย 19 ราคาเรทนะครับวัชรชัย 19 ปฏักหิน 19 ยอดขุนทัพ 11-8 และกฤษณชัยเป็นต่ออยู่ที่ 19 นะครับนี่เป็นราคาเรท ก่อนการชกนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ @PK24 มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับมาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นวัชรชัยมา 132 ปอนด์ทวีกัดนะครับ ส่วนเพชรศิริชัยมา 135.8 ครับลดอยู่ 0.8 เพชรศิริชัยลดอยู่ 0.8 นะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นั้นปฏักหินปากบางค้าข้าวมา 112.2 นะครับลดอยู่ 0.2 ส่วนทางด้านสายลับจิ๋วมา 112 ปอนด์เท่าพิกัด คู่เอกของรายการนั้นยอดขุนทัพสก.สุไหงยิมมา 142 เท่าพิกัดนะครับแต่ว่าน้ำหนักก็ขาดอยู่นิดหน่อย 142 ปอนด์อ่อนๆนะครับ ส่วนเฮอริเคนจิตเมืองนนท์มา 142.4 นะครับ หรือเจ้าเพชรพิฆาตนี่ลดอยู่ 0.4 ส่วนคู่สุดท้ายของรายการนะครับอินทรีดำ เมื่อเช้ามา 116 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนกฤษณชัยวจักรวุฒิเนี่ยมา 116.2 ครับลดอยู่ 0.2 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ มาดูมวยชอบของผมนะครับคู่แรกนั้นวัชรชัยแดงเขาทราย หรือทางด้านสำอ่อยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับปกติ มวยตัวนี้นะครับต่อย132นะครับวันนี้ปล่อยขึ้นมา135ปอนด์นะครับ ซ้อมอยู่กับหมวดดับลำปางครับไฟนี้ตีนซ้ายหนักแรงเดินจับเดินตีนะครับจากกำแพงเพชร เป็นมวย เดินปั้มเดินตีตีนซ้ายหนักแรงนะครับมันหนักศอกคมนี่เจอกับทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองจากอุบลนะครับซ้อมอยู่เดชเพชรสีทอง เมื่อเช้ามา 135.8 นะครับลดอยู่ 0.8 เพชรศิริชัยนี่หนักแรงนะครับเก๋าเกม ร่างกายดีสูงกว่านิดหน่อยครับวันนี้ ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับ เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองหน้าเสือที่อ้อมน้อย ไม่เป็นรองนะครับหน้าเสือที่นี่เดชเพชรสีทองไม่เป็นรอง วันนี้จัดโดยทีมงานของซอยเอนะครับจิตเมืองนนท์เป็นโปรโมเตอร์ผู้จัด คู่แรกนั้นผมให้เป็นทีเด็ดไปเลยนะครับเพราะว่าได้สูงได้ใหญ่ น้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักที่ต่อยดี ส่วนวัชรชัยหรือเจ้าสำออยน้อยเนี่ยปล่อยน้ำหนักขึ้นมาผมมองว่าวันนี้เจ้าวัชรชัยเสียเปรียบหลายประการนะครับ ใหญ่เจอหนักๆแรงๆเช่นนี้ผมมองว่าเพชรศรีชัยได้เปรียบผมให้เป็นทีเด็ดของรายการนะครับมวยคู่แรกเปิดผมว่ามารองเป็นทีเด็ดเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับ ส่วนคู่ที่2นั้นเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น112 ปอนด์นะครับปฏักหินปากบางค้าข้าวซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยนะครับเมื่อเช้ามาลดอยู่ 0.2 ตัวนี้ฝีมือดีครับประเภทหลังพิงเชือกนะครับ ตีนหนักแรงทั้งซ้ายทั้งขวารวดเร็วจิตใจสู้ดี วันนี้เจอกับมวยจากกาฬสินธุ์ครับสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ เป็นมวยของทีมงานผู้จัดครับชิงแชมป์รุ่น112 ปอนด์ ฝีมือดีเช่นกันนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ ผมยังชอบไปที่ความหนักแรงความรวดเร็ว ความฉลาดหลักเหลี่ยมดีของทางด้านปฏักหินปากบางค้าข้าววันนี้น่าจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับเรทเปิดมาอยู่ที่ปฏักหินนั้นเป็นต่ออยู่ที่19นะครับเป็นคู่ที่2ของรายการ ส่วนคู่ที่3นั้นยอดขุนทัพ สกสุไหงยิมนะครับจากนครปฐม วันนี้เจอกับทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์หรือเจ้าเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้ต่อยกันที่น้ำหนัก142 ปอนด์นะครับยอดขุนทัพนั้นอาวุธหนักแรงผ่านเบอร์ใหญ่มาเยอะนะครับแต่ว่าช่วงหลังน้ำต่อยมาเนี่ยมันจะปล่อยน้ำหนักขึ้นมาครับกลับมาไฟหลังเนี่ยหายใจไว้ ต่อย146 148 142นะครับน้ำหนักยังไม่คงที่แต่ว่าร่างกายเริ่มเข้าที่ ผ่านเบอร์ใหญ่มาดีกว่านะครับ วันนี้เจอกับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์หรือเจ้าเพชรพิฆาต ช่วงหลังฟอร์มสดครับหนักแรงฝีมือดีนะครับ ร่างกายดีเตะขาต่อยหมัดแรงโดยเฉพาะฮุกซ้ายนะครับลุ้นน้ำนอกได้ เป็นมวยขวาที่ต่อยหมัดซ้ายได้หนักแรงตีนขวาก็แรงเข่าในเหนียวแน่นนะครับวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยมา 142.4 เป็นมวยทีมงานผู้จัดนะครับ ผมมองว่า ก่อนการชั่งน้ำหนักครับผมเนี่ยให้เล่นไปที่ยอดขุนทัพ แต่พอหลังชั่งเนี่ยมาดูจริงๆแล้วเฮอริเคนมาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเนื้อตัวดี ถึงจะเตี้ยกว่าเล็กน้อยนะครับ วันนี้ผมกลับใจนะครับผมแนะให้รองไปที่เฮอริเคนจิตเมืองนนท์ หรือเจ้าเพชรพิฆาตเป็นทีเด็ดเลยนะครับน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักธรรมชาติ น้ำหนักมาดีด้วยนะครับน้ำหนักเก่ง ส่วนยอดขุนทัพเหมือนปล่อยขึ้นมานะครับปล่อยขึ้นมา ร่างกายเริ่มเข้าที่ วันนี้ รองไปที่มวยทีมงานผู้จัดลุ้นเตะขาต่อยหมัดฮุกซ้ายเข่าในแข็งแกร่ง หนักๆแรงๆผมมองว่าน่าผ่านได้ครับลุ้นน้ำนอกได้ ผมได้ให้รองเป็นทีเด็ดนะครับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับอินทรีดำชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับซ้อมอยู่ปปอินครับ เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งครับแต่ว่าตัวเล็กจากระนองอายุ 21 ปี วันนี้เจอกับกฤษณชัยวจักรวุฒินะครับหรือเจ้ากฤษณชัยสรจรินจากกาฬสินธุ์นะครับเมื่อเช้าเนี่ยกฤษณชัยมารถอยู่ 0.2 นะครับมา 116.2 ตัวนี้เตะขาหนักแรงนะครับต่อยหมัดหนักศอกคม เข่าในรุนแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าอินทรีดำนี่เป็นประเภทเข่าอาชีพวันนี้อินทรีดำมาเนี่ยฟอร์มใช้ได้นะครับแต่ว่ากฤษณชัย3ฟอร์มหลังแพ้รวด วันนี้อินทรีดำเข่าในแข็งแกร่งตัวเล็กกว่า กฤษณชัยหนักตัวใหญ่กว่านะครับกฤษณชัยตัวใหญ่กว่า ส่วนตัวผมเนี่ยชอบนะครับผมชอบไปที่กฤษณชัยวจักรวุฒิลุ้นนับน็อกได้นะครับเกมสั้นเกมยาวไม่เสียเปรียบ แล้วก็น่าเสือทีมงานวจักรวุฒิที่นี่ไม่เป็นรองนะครับดูดีกว่า ผมให้เป็นทีเด็ดอีกตัวเลยนะครับกฤษณชัยวจักรวุฒิวันนี้ ลุ้นนับน็อกได้เกมสั้นเกมยาวไม่เสียเปรียบครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทอง มวยเปิดหัวมาเป็นรองนะครับหน้ารองเป็นทีเด็ด ผมให้ทีเด็ดตัวแรกเลยนะครับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองจากอุบลครับส่วนคู่ที่2นั้นประตักหินกับทางด้าน สายลับจิ๋วนะครับประตักหินก็ดูดีกว่ารวดเร็วแข็งแกร่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีน่าจะตัวรอดได้ครับแต่มวยคู่นี้สูสีนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับผมอยากให้ลงตัวลองไปที่เฮอริเคนจิตเมืองนนท์ เตะขาต่อยหมัดแรงนะครับร่างกายดีน้ำหนักมาดีด้วยนะครับเมื่อเช้า ลุ้นนับน็อกได้นะหมัดฮุกซ้ายเตะขาต่อยหมัดเข่าในก็แข็งแกร่ง วันนี้ทีมงานผู้จัด คือซอยเอจิตเมืองนนท์ ผมได้ให้รองเป็นทีเด็ดนะครับ เฮอริเคนจิตเมืองนนท์ส่วนคู่สุดท้ายกฤษณชัยวจักรวุฒิครับหนักแรงกว่าตัวใหญ่กว่า ถึงฟอร์มหลังจะไม่ค่อยดีแต่ว่าหน้าเสือของวจักรวุฒิที่นี่ไม่เป็นรอง ลูกหนักลูกแรงลูกใหญ่น่าจะใช้เป็นประโยชน์ได้ครับวันนี้ให้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับกฤษณชัยวจักรวุฒิเป็นทีเด็ด คู่ปิดท้ายรายการนะครับ สรุปแล้วเด็ดๆ3ตัววันนี้นะครับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทอง เฮอริเคนจิตเมืองนนท์และก็กฤษณชัยวจักรวุฒิ3ตัวส่งท้ายนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับ ลาย พักยก @PK24 การันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับที่เดียวจบครบทุกความมัน เข้าไปสมัครได้เลยนะครับไปดูไปศึกษาข้อมูลครับสมัครฟรีนะครับเข้าไปดูข้อมูลไปศึกษารายละเอียด ไปศึกษานำเอาส่วนดีๆของจุดนี้นะครับเพื่อไปเป็นแนวทางในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวนะครับเริ่มต้นแค่10 บาท หรือเราจะสมัครเข้าไปเพื่อไปดูรายละเอียดหรือไปดูจุดดีจุดเด่น ของ ที่แห่งนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แฟนคลับก็สามารถเข้าไปสมัครแล้ว เข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดเป็นกำลังใจเพิ่มเติมข้อมูลส่วนที่ขาดเหลือเข้าไปนะครับ พยายามจะหาข้อมูลดีๆมาเล่าสู่แฟนคลับฟัง แต่ถ้ามันขาดตกบกพร่องไปหรือมัน ไม่สมบูรณ์ 100% ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ